ได้ไก่ป่ามื้อนี้สิเฮ็ดลาบไก่ป่าแซ่บๆสู่สโมกินกินได้บ่
ได้
ได้เลยเนาะซีนกับป้อตัวได้หลายแห้งทุกคนซ้ำและเป็ดทุกคนนี่
ลบเอาสิได้ประหอมเอาหน่อย
ซ้ำเป็ดมันเป็นแม่
เรียกว่ามันมันมาโต๊ะ
ทุกคนก็เรียบร้อยก้อยไก่
หลายน้อย
ชิมนู่นอะไร
เฮ้ยตัวจนจนนี่นะ
ก็คือแบบแค่คนมาแต่
มามา
เขาอยู่เรื่องละ
ไกล
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคน สบายดียามแรงๆทุกคน มื้อนี้บ่หมอนลงมาแต่ป่านะ เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปซ้ำทุกคนเลย บ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปนะ
หนีแล้วปะ
เมื่อวานนี้
บ้านก็ไปลง
ลงอะไร ได้พี่เด้อ
ไก่ป่าทุกคนนะ เยอะนะ สบายดีสบายดีทุกคนนี่ ได้ไก่ป่ามันนี่สิเฮ็ดลาบไก่ป่าแซ่บๆสู่สโมกินกินได้บ่
ได้
ได้เลยเนาะ เอาลูกนอนเออเฮาสิเอ็ด กิน เออสโมไปเอาลูกนะเดี๋ยวคอยสิมาโซ่สีมือคือเก้าทุกคน ลาบไก่ป่านะเขาบ่ทอนกับมานะได้ทั้งเห็นทั้งทั้งแล่นนะสารพัดเลยนะ เดี๋ยวสิเอ็ดกินไก่ก่อนไปนอนหน้าแล้วสเอมาเฝ้าเอาได้ลายมือนะสเอมาเฝ้าเอาพอดีบ่ทอดมาตะดานแล้วก็
ไปซิเลยล่ะ
พอดีเอาไปนอนค่าของอยู่หน้า <laughs> เอาไปนอนเลี้ยงเป็ดทุกคนนะว่าเยอะบ่ทอด หลายคน
อันนี้นะ ดูข้างใน อะไรเฮ้ยแมวเขาหุ่น
เสียงหน้าเอาหื้นเล่นนตาเนาะ
ดูสปาไปนอน
อือหือ
พออยู่ทีม
โอ้ บอกเปิด
เอ๊ะ สีลอกเอาแต่ซีนมันทุกคน เพอ มาไล่เพอไล่ เพอ ออกมาเลย บอกเลิกกะ กระดูกมันนี่ใส่หม้อทุกคน ซีนมันนี่ใส่ถ้วยมันน่าจะซอยนะ ซีนองนี่โอ้โหเบาเลยทุกคนไก่บ้านเนี่ยเอามาเทพ ซีนองไก่ป่านี่นะ นะ เป็นกีบเป็นกีบอยู่ทุกคนนะนะ ซีนเนี่ยทุกคน อืม ซีนองทุกคน มันทุกคนในน้ำเบิ้งน้ำมือคนนั้นนะ สบายน้ำมัน หรือสีใบเอาจังซอยทุกคน นะ อ่ะ ไปไป
อืม
นอนพักนะไหม โมเมยเอาลูกทุกคน แม่ไหม้เลยทุกคน แม่ไหม้ ลูกให้ก็ให้น้ำลูก ให้ ให้ก็ให้น้ำลูกวะ แต่ว่าเป่าน้ำตาเยิ้มไม่ได้ทุกคนเลย ไปนอนไปนอนพักไป
นอนแล้วมีอ่าง
วิทีนี้
น้ำไหลแล้วมีอาบ
ไม่ชอบท่านได้บ่ต้องไม้นะ เออ ลามึงยี่แล้วแล้วบ่ ไอ้เจ้า มีพลายอีนั่งน้อยอยู่นี่
ป้าแล้วค่อยสิลงอาบน้ำค่อยอยู่ขึ้นมาเนาะ
นั่นเราฮีไปจ้ะ
เออ
เขาอาบน้ำ
อืม
รถของพ่อ อาบไปเจอกันอาบห้องแล้วนี่นะ อาบจะป้านี่แล้วนะจะน้อยนี่นะสองสามเดือนนี่ ดีค่ะ เบิ่งแต่อันนี้นะก้อนนี่เจอ ก้อนนี่แค่แค่ทั้งก้อนแค่
เต็มจานแล้วทุกคน ลึกอีหลีจะชิ้นใกล้ตัวนี้นะ
ต้มน้ำซุปบ่ตื้อมา
เอา เยอะว่ะเอารีบไปกินเอา สีมันควรหุ่นมันติดน้ำนะเพราะว่า กระสุนพาดใจกลาง สีขาวงามครับนะ สีนกับป้อตัวได้หลายแห้งสะโพดซ้ำและเป็ดทุกคนนี่
ลบเอาสิได้ประหอมเอา
สเป็ด เป็นแม่ ใกล้บ้านสือกว่าทุกคนป้อสีนี่เลยทุกคน
แม่พอบ่ทำนี้นะ
เด้อเอาอุ้มมา
เดี๋ยวสีซอยก่อน ก้อยอ่ะทุกคน ซอยทุกคน อืมต้องไก่นี่กระโดทุกคน ไก่ซีนไก่ยามแลงนี่นะทุกคนเลย บ่ได้ซ้ำนี่ทุกคนนะซีนนี่หลายยอมรับว่าหลายป๊อด ทอซีนเอิกมันจะซื้อกับพ่อก้อยนะ ไรมันได้เด็ดเอาผักโบราพาติ ไร เด็ดเอาผักโบราพามานำ ทอดลงไปเด็ดผักโบราพาเลยล่ะ
พลาดใช่ไหม
เออนี่ยาเด้คือ กลางคืนก็ยังมีแมงวันอยู่เว้ยนั่นทุกคนตัวหนึ่งเว้ย
หลายแล้วสิครับ
อืม หาเบอร์ส้มเสื้อได้สะ
เอาบนส้มพอดีอะปะ
อืม ลืมบอกอีกอ๋อสีมันนะ สุกเลยนะทุกคนเลย
ปาดเฮิร์นง่ายเฮ้ยตุกะ
ข้าวเลยข้าว โอ้เราเอาเดินรอดเลยเนาะ อืมได้ทุกคน ย่างอีกเลยทุกคนเห็นนะ ยังองค์มันองค์หนึ่งกับขานะ องค์หนึ่งกับขาเนี่ยเบื้องนี้ทุกคน เอ็ดจนหมดนะ มันเหลือไว้กินมื้ออื่น
นะมาเจอหมดบ่ฮะ
เหลือแล้วก็พอดี
เจอหลายทำเรื่องก็พอดีก็เบอร์นี่บ่มีชม
ชมพอดี
รีบล้างเลย
ลูกเทพบ่ได้ชื่อเลยต้มส้มบ่
เจอปะ
ชื่อไหมทูบชื่อ
หอม
ตัวอาบแล้วนะเฮ้ยน้ำ
เอาอาบแล้วมามาแล้วอาบ
ออกไปแล้วเลยครับ การอาบนี่มันมีแล้วมันหนาวนี่ลงไปอาบเลย ซอยแล้วบ่เด้ยอมมาซอยหอมเลย
ปลากำห้อมแห่ได้เด็ดเอาไหม คนพอแล้วต้มกระดูกกระเดี่ยวมันนะ เบิ่งเดี๋ยวก่อนทุกคนมันนี่ทุกคนนะนะขนาดไก่ปิ้งแล้วได้ทุกคนค่อยปิ้งแล้ว ถ้าแม่นไก่แบบได้มาใหม่ๆสดๆแห้งกระติกนี่นะเบิ่งเดี๋ยวต้มมันมันนะ สุดยอดเลยไก่เนี่ยนะ บ่ได้ยังบ่ บ่แม่นเส้นไปเลยเอ็ดกินนี่นะ ซอยผักยังบ่ไหว ก้อยไก่ป่า
มันก็เลยนะ ซอยไว้แล้วยำทื่อนี่มือเลย
หา เพื่อเรานอนคุณนะ
บ้านอนเลย
เออคุณนะ
นอนเลยเด้อพรุ่งนี้ได้สั่งมาเป่า
เอาได้ ได้อาหารได้มื้อนี้
ได้เลย
ได้
ซื้ออีผักโหระพานะมีมีผักอื่นอะไร ตอนนี้บ่ผักนะซื้อหลายๆได้ผักนะมันจึงหอม
เนี่ยผักหอมมาซอยนี่
ซอยรสผักผักหอมก็ตื้อมีได้จักหน่อยเด้อ ผักหอมตัวนั้นมันน้อยพอ
พี่โนยังไม่มาอยู่
นอนหน้า
มาแล้ว
เต็มชามนี่เลยนะพูดนะโต้งใส่ข้าค่ะ
มือจะแห้งอะไรหึงเติมตก
ในจังหวะมันมาไทย น้ำเขาเอิดออกมานะน้ำปูนี่เต็ม
อยู่บ้านยังบ่ซ้ำอยู่ด่านอยู่ด่านตกคู่มือ
เอาทำเนี่ยมันมืด
มืดตกมืดตก
เออมันมืดมันดังมาแต่ผู้เคยดังหึงว่าน่าอยู่ด่านนะมืออะ
มาคุณ
ไปเลขไปทั้งสองห้องทั้งสมโพง
อืม แต่ว่าน้ำโหยหลายก็มีจัก
เฮ็ดตามอ้ออะไรเมียได้มัน
เอออ้อได้เฮา
ทางเว้าก็ได้
เอาอีเมียได้กระต่ายกระต่ายน้อย
ก็เห็น ห้าหกดอกอยู่ด่าน
ถ้าไปกับกินโน่นกินนี่ก็ได้ได้กินหม้อหนึ่ง แกง
แม่เฮ็ดตามเขาดอกให้ตามดอกน้อยนะ
เออ มันโอ้ก็ไม่ทำโห
ปาดมะนาวใส่ทุกคน
มาส่งใจใช่แล้ว
มาฮอดหน้าเหินหาในนางมันมันเมื่อมัน มันเฉยมาฮอดผีแล้วค่อยเมื่อช่วงป้า ก็มีคำเราบ้าทางยากบัดนี้บอกคุณฮอดฉันเนาะ มือเป็นผู้เดียวน้อยๆอยู่
ได้ได้เฮ้ยนางโบมาหน่อย
ทางโอ้
เล็บมอน
เรามาเฮ้ย
หมดเท่านั้นแหละมันไม่ได้ละ
น่ะอันนั้นก็อีเมียมาจะเราให้ไปเหยียบสี่ห้าหนุ่มมา
นุ่งมือโลดสนุกกับคุณฮอดนะ น้อยๆอยู่กับทางประหลับประป่ายช่ำนี้แล้วคงจักมันสิบุกมาแตะเงินแล้วคือว่าฝนไม่ได้
อืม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 ด้วยก็พยาบัง
นอน
ฮอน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 
ออกมาแต่ทางนี้แล้วเฉียงเอ๊ะนะ
นี่ อืมนอนเบิ่งดูนอนเบิ่งดู เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ไฟนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
กินน้ำซุปแล้วก็ทุกคน
เห็นไฟแล้ว อ่า
อ่าคนน้อยไปแอ่แอ่ละ
อืม
ที่ได้ชนะมันเด้
อีน่า อีน่าชนะลองมาเด้
ด่านนี้มือและมือมืออื่นกับวันฉีดมันก็ได้เป้าว่ามืออื่น
เว้ย
มือเช้ามืออื่นมือหื้อ
ชิเลย
เที่ยวมาเป้าเอาบ่วันนั้นนะ
เออเที่ยวเอาแบบนี้นะ
ฟันเลย มันเต้าส้มนั่นได้
เดี๋ยวมาประจำอยู่ที่กับ
อีล่า
เห่าอยู่ที่ลูก
สิละเต้านมนะมึงมึงก็ไปบ่
ว่าเต้าสีส้มนั่นได้ตัวนี้หักกระส้มไหม
ไปที่เลยใช่
อันนี้
ช่วย
เป็นไร
มึงไม่ได้เอาห้าวบ่ซะ
โอ้แพงแพงแพงอ่ะสักกินตัวนี้กินตัวนี้
เออไปซะซะ
ป้านะโอ้โหได้ตอนนี้ตัวนี้แมวยี่จู
มีวิไลเอาเฮาบ่วิไลเนี่ยโจมมันนะลายแล้วถามเขา
อ่ะแพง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 ลูกแพงแพง
เพิ่งกิน
อ่ะลูก
ซีนใกล้ลงทุกคนเลย คนก็หน้าขาวจ้วใช่นะ
นอนเด้อบัดนี้เด้อ
ไก่ ปูโอกตัวบักง่ายเก็บป่ากันทุกคนเต็มโซดเลยนะ ก้อยเอาทุกคนเลย คือลาบนี่มันแห้งลายนะแต่ว่าอยากก้อยอันนี้
บ่ได้มาส่งคนที่
แรกของปี
ตุ่มเห็ดจะลาบ
เอาขี้ตุ่มนะอย่างว่า
นี่
กระเบ้า กระเบ้าเว้มือเบิ่งโทรถามแม่มันก็เหาะแล้ว
หอดแล้วก็ไม่ได้ตู้
กินนะฮะ
เออหูจักทางยากทางนี้ก็มาแต่เงินทุกดอกแต่เราคือว่าทางมันได้ยาก
เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ก็จะมานอนที่ เอาลูกเอาหลานมันมาที่ล้างไม่ต้องมาจะนะจับโต๊ะกันกัน เออ มาตื่นก็ไม่อยู่ที่เป้าเอาเวลาได้ออกได้ขนม พี่นุ้ยก็เอาเขาจะออกกิน
มันแล่น
พอส้มแล้วก็ซื้อเห็น เห็นแห้งมันนะ สองต้น
อืม
พอส้มกัน
ต้นกินไปเลย
อืม
ช่วงกับบอกเผ็ดทุกคน ตืมนี่ก็
มากค่ะ
ที่เลือด
รับมาทุกคน
เล่นเล่นล่าง
ตักผงเลือหาตรงนี้หลายอัน ชิ้นเห็นชิ้นชุกแล้วเนาะ
อันนี้แม่
ต้น
กินเล่น
แบ่งให้มันเท่ามันเลย หายเติบ
เลย
แบ่ง
เรียกว่ามือมันมาโต๊ะที่เราเห็น
เออ ชุกแล้วได้มันปิ้งแล้ว
ก็เป็นแต่แซ่บเลยทุกคนนะ มันก็สุดยอดนี้แล้วความแซ่บก้อยไก่ป่ากินส้มจอย
ห่อแล้วพวกเล่นนะ ห่อแล้วพวกเล่นนะ ฮะ โอ้ คุณพ่อพีชแล้วก็จะ เออว่าว่าเบิร์นแม่เว้ง คือห่อ
ซีมคนคน
แบ่งที่เลย
ปั๊บผมต้องเติมเนาะ
อาปลาเบิร์นเลย เป็นเลย
สุดยอด
เอาเอาเก้าสาม
ทุกคนก็เรียบร้อยก้อยไก่
หลาย
ชิมลูกอะไร
เก้า สามสี่
เบิ่งจะบ่ต้องตื้มหนึ่งไง
อืมครับสุดยอด
เอาไล่ไปด่าเนี่ยใช่ได้เหรอ
เดี๋ยวปลาก้างกับกบ
อืม
ไฟน้ำ
เป็นตาแล้ว
ไฟบกบกเป็นตา
ชิมรู้ตัวนั้นบริชิมเลยตัวนั้น
ตัวใหญ่กว่าได้
จาง แม่นี่เด้อ ทุกที่มันรู้สึกตัวน้ำมันเฮาสวัสดิ์จาง
บ่ได้ เออเออบ่ชิมบ่ชิม
น้ำสั่งบอกถึงมือละ โดนเขาเอาไฟ
อืม ดีดุ้งดีว่างแล้ว
ขายแล้วก็คนมาของ
อ่าพ่อพ่อพ่อตักหมดแล้ว
ตั้งหมดแล้ว
เหลือถ้วย
พอดี
เอาจะบอกเขา ก็จะขายนะ
ไป
น่าหุ่นมัน
มีอยู่บ่ไฟถึงจะโค
อืม ไม่ได้กินแตะหึงแล้วทุกคนอันก้อยไก่ป่านี่
แซ่บคือเก่าบ่พี่น้อง เอามาแซ่บๆน้ำบะไลทุกคน
อืมแดงแดงคือข่าวสิเด้อ ข้าวเพิ่งมันก็
อันนี้จะว่อนตังขึ้นเฮ้ย
อืม
เขาไว้ทอดเลยเนาะอันต่างๆเอา
เอาน้ำมันได้
พี่น้อยจะมาแล้วก็เมฆให้มาท่าแต่เช้าแล้วนอนหน้า
นั่นแหละยังเว้านะบ่าวเห็นเห็นเอ้าพี่น้อยยังมีมาอยู่
โอ้ โย
ร้อนโจ๊ะไหม
ฮะพี่น้องกัน
อืม
เออเดี๋ยวจนจนนี่ล่ะ
กับอยู่แบบแค่คนมาแต่
มามา
เขาอย่าลืมนะ
อื่นไกล
เมนู
เยอะข้าวเอาหอนเยอะ
หายากได้ทุกคนดึงนี่ไก่
เบาเพนมีเฮอเดียวกิน เอ้าปิงแล้วจักมันอยู่ทางเนอมันบ่
เลิกไปเลยเอาเลิกเลย
มันห้าวตามหูลูกสู
เอามันดิ
เอากินนะไหมกิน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 บะม่อนนะกินเมื่อกี้นี่ทุกคนนะ ทันได้เยอะไปเลย
ปิ้งเล่นอยู่ที่ต้นแล้วก็ย่าง โอ้ยเก่ง เก่งจะมาพูด
โอ้บ่ไรแซ่บละ อืม ครับ
เอาน้ำซุปนี่ไปต้มข้าวกะปิ
ตัวแรกของปีเด้ไก่ฮอนมือฮอนยามมัน เบิ่งแล้วโหลอยู่ยางมา
มันละเหลือว่าฮะก้อยน่ะได้
ย่างอยู่ได้อยู่ซ้ำมันกันย่างเลย
เออพอดีแล้วคอยเอาลงจังหันจะหุ่นมันสิ
อืมคืออยู่ถ้วยน้อยหนึ่ง
อืมพอดีแล้ว แม่นกินเสร็จลำบากเลย
ได้บอกไก่ป่าลูกตัว
ผมเห็นผมเห็นอยู่คู่เลย
โอ้โหอย่าพูดแฮงมากแล้วบอกไม่ได้กินแต่หึง นี่โหดงดำดี บ่มีเด้อเฮ้ย
อันแซ่บไว้กินใช่ป่ะ
อืม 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 อืม
มันกลืนน้ำลายอยู่ป่ะ
อิ่มมาหลาย
มันกินละ มันอิ่มมันก็อมไว้นะ
เอออมเบนนะนะ อมไว้เสียงเฮิมกระดูก
กดโคตรเอาแล้วก็บ่ได้หาย
หายแล้วเลย
พิลึกเธอนี่เรากินนมกินเก้งเก้งพิลึกเธอ
เดี๋ยวสาวพันอยู่เชื่อสบาย
เอานะ
พูนะมันนอนพู
ไปละ
ตรงหน้า
นี่มาวันแก้นปลาอีเมะแล้วสิละ เมะกันไม่ได้ผู้ดมคู่มือเลย เมื่อกันยังเมื่อหึงได้เด้อ
ดบ ดบมันทอท่า
เอ้ยผู้นั้นก็ว่ายังมือยังมือหึงได้มากพี่จ้ะ นี่ก็ว่ายังมือหึงได้อยู่นะ
ลายังเมื่อหึงได้เด้อ เออ
ผู้นั้นก็ยังมือหึงได้
แล้วก็ซีดมือแม่
น้ำมาแล้วผู้นั้นก็
อืม
โอ้
ทอดจะยาดมแล้วดีกินเหม็นแล้ว
จึงมันจะอยู่เป็นเดินอยู่ผู้ก็เดินนึงอยู่พี่ก็เดินนึง พันหูไปหูมาเลย แต่งให้มันแล้ว
เออ
หินนอก เขาเอามาเลยลูกไม่ใส่ยังไม่ซื้อนะ
เอาไปขายนี่ดิ
สามแสนกับห้าพัน
สามแสนกับสี่พัน
สี่พัน
อ่าโอเคทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลย ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ ในคลิปหน้าคลิปในพบพอเดี๋ยวไม่คือเก้าทุกคน บ๊ายบาย มิเนย